ปาล์มคิดว่าสิ่งที่ปาล์มได้รับจากการฝึกงานครั้งนี้นะครับคือการ ได้พัฒนาตัวเองกับผู้คนที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาครับอย่างพี่ๆนะครับเวลาที่เราแบบว่าว่างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการฝึกสอนงานเราเพิ่มซึ่งทำให้เราได้พัฒนาในจุดที่เราแบบว่าก็ยังไม่รู้ในเรื่องนี้ด้วยครับเป็นความรู้ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาจากการทำงาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของ Innovator Journey นะคะ เรามาอยู่กันที่ไหนคะพี่
บริษัทบนกองเงินกองทองจำกัดค่ะ ผู้ให้คำปรึกษาด้านการเงินบัญชี ภาษีนะคะกับธุรกิจของเรา
ใช่แล้วโปรเจกต์ของน้องนะคะทำเกี่ยวกับเรื่อง Green Finance ค่ะเอ้ยได้ยินชื่อ Green Transformation ก็ว่ายากแล้ว อันนี้ Green
Finance
นะคะแล้วน้องนะคะก็ฟอร์มทีมกันมา 3 คนนะคะทำทั้งเรื่องสื่อเรื่องอะไรโอ้โหความเชี่ยวชาญแตกต่างกันมากนะคะ ลองมาดูเดี๋ยวมาเจอเขากันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามน้องชิ น้องโฟก แล้วก็น้องปาล์มกันนะคะ ไปกันเลย
โอ้โห นี่ถึงแล้วนะคะ บริษัทบนกองเงินกองทองจำกัดค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอพี่ทรงก็ต้องไปตามหาน้องเราก่อนค่ะ
ไปกันเลย
เห็นแล้ว
แล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาล์มครับ
<laughs> น้องปาล์มนะคะ ของโครงการของเรา พาไปเจอเพื่อนคนอื่นหน่อยเร็วทีมเราอยู่ไหนกัน ไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ
เอาอันนี้
บริษัทของเรา
เอาไว้คลายเครียด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวแนะนำตัว
ชื่อชิครับ โฟครับผม
ฝึกงานอยู่ที่
ที่บนกองกองทองครับ
แอบมาดูเลยว่าน้องทำอะไรกันอยู่ค่ะ
ที่รับน้องๆมาทำงานใน ตำแหน่งนะครับเกี่ยวกับด้าน Green Finance Ecosystem นะครับก็คือน้องๆหลายหลายคนนะครับที่มาทำงานเนี่ยก็คือว่าเป็นน้องที่กระตือรือร้นนะครับในการที่อยากจะทำงาน แล้วก็อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับทางบริษัท แล้วก็สังคมที่ตัวเองอยากจะถ่ายทอดความรู้สึก แล้วก็ถ่ายทอดผลงานออกไปครับถามว่าเป็นยังไงก็แรกๆน้องอาจจะต้องมีการปรับตัวนะครับจากการที่เดิมทีอยู่มหาลัย แล้วก็ทำเรียนอย่างเดียวยังไม่ได้ทำงานนะครับ แต่พอมาเข้าสู่ชีวิตจริงในการทำงานนะครับ น้องก็ต้องมีการปรับตัวโดย เริ่มต้นเข้างานตรงเวลาออกงานตรงเวลาแต่งกายเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับตามกฎเกณฑ์ของทางบริษัทครับก็เป็นการปรับตัวในช่วงแรกครับ
ตัวอิงเองจะได้ดูแลน้องปาล์มเนาะน้องน่ารักมากค่ะก็คือแบบตั้งใจที่จะแบบเรียนรู้แล้วกันกับงานที่เราแบบมอบหมายให้เนาะต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมือใหม่ถูกไหมคะเพราะว่าน้องเนี่ยจะเรียนมาอย่างเดียวจะยังไม่เคยได้แบบจับงานจริงๆสักครั้งหนึ่งเลยฉะนั้นการที่น้องได้มาฝึกที่เนี่ยค่ะอิงก็พยายามที่ให้น้องเนี่ยได้ลงมือทำจริงได้จับงานจริงแล้วก็คิดวิเคราะห์ตามที่คนทำงานจริงๆทำกัน
สำหรับน้องที่ดูแลก็จะเป็นน้องชิกับน้องโฟก2คนเลย เอาจริงรอบนี้เป็นรอบแรกเลยนะ ที่เจอน้องๆคณะที่แบบชื่อคณะแปลกมากเลยคณะเจ้าของธุรกิจ ปัจจุบันนี้ท็อปให้น้องเขามี mindset ของคล้ายๆกับเป็น Project Manager ในการคิดตั้งแต่เรื่องของการเริ่มโปรเจกต์ว่าเราจะเริ่มทำโปรเจกต์ด้วยแนวคิดแบบไหน มองหา pain point ของกลุ่มเป้าหมายยังไง และเปลี่ยน pain point นั้นให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่ทำธุรกิจจริงๆได้ยังไง เราทำกันตั้งแต่เรื่องของ brainstorm ธุรกิจเลยว่าเอ๊ะเราจะขายอะไร เราจะขายช่องทางไหน ขายให้ใครบ้าง มันก็จะ match กับสิ่งที่น้องเขาเรียนมานั่นแหละครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา train ให้น้องเขาและน้องเขาได้ใช้จริงๆ คือวันนี้เปลี่ยนจากเนื้อหาหลักสูตรที่น้องเรียนเนี่ยครับ เอามาใช้ในการทำงานจริงได้อย่างไร
จะดูแลน้องๆทั้ง3คนเลยในเรื่องของ Green Finance ครับเกินความคาดหมายด้วยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยน้องไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวแบบทำงานที่สั่งแต่ว่าน้องมีการคิดความคิดสร้างสรรค์การต่อยอดเนื้องานครับทำให้งานที่น้องทำออกมาครับค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยครับถ้าเป็นอย่างชิเนี่ย ชิเนี่ยเขาจะดูภาพรวมทั้ง2คนด้วยเพราะว่าเหมือนเป็นกับหัวหน้าทีม ของโฟกเนี่ยจะดูแลเรื่องหลังบ้านในเรื่องของคอนเทนต์ที่เราจะออกไปสู่ข้างนอกเสียส่วนใหญ่เพราะว่าในการเริ่มต้นโครงการนะครับเราจะต้องเริ่มจากการโปรโมตเพื่อให้เข้าถึงแหล่ง เจ้าของธุรกิจต่างๆได้เห็นภาพรวมก่อนครับในช่วงต้นแล้วก็ของ ปาล์มเนี่ยก็จะเป็นในด้านของช่วยโฟกด้วยแล้วก็ทั้ง3คนก็จะช่วยในด้านของการวิเคราะห์โครงการด้วยครับ
คืออย่างแรกเลยก็คือเราจะได้ assign มาก่อนว่าเราจะทำหัวข้ออะไร แล้วก็จะมาแจกจ่ายกันว่าใครทำอะไรบ้าง อย่างโฟก็จะเป็นคนตัดต่อปาล์ม
ดูแลเรื่อง production แบบนี้ครับ
น้องปาล์มก็เป็นคนคิดคอนเทนต์ผมก็จะเป็นแบบคนถ่ายแล้วก็คนหาข้อมูลเพิ่มเสริมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ เปิดให้ดูเลยครับ เป็นตัว TikTok ที่ทำเกี่ยวกับ Green Finance ล้วนๆเลย ก็จะให้เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้าน Green Finance ถ้าสมมุติ SME คนไหนอยากได้ความรู้เกี่ยวกับ Green Finance แล้วก็อยาก ทำบริษัทให้ตัวเองเป็น Green Transformation เนี่ยก็สามารถเข้ามาฟังที่ช่องเราได้เลยครับ BKT Green Finance ครับผม โปรเจกต์หลักเราก็คือตัวนี้แหละครับ ก็จะมีทั้งในเป็นแฟนเพจอีกแล้วก็มีเป็นกลุ่ม
อ๋อ20,000 กว่าวิว
ใช่ ใช่ครับก็ พอได้อยู่ถือว่าพอได้อยู่ครับ คือถ้าสมมุติเราลงถี่เรื่อยๆอย่างเงี้ยยอด engage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เนี่ยของน้องปาล์มก็จะดูเป็นเพจนี้ครับผม
เป็น FA ครับเกี่ยวกับการเงิน
แยกเป็นเพจ
ใช่ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็มีลูกค้าแบบทักเข้ามา inbox แบบตลอดตลอดเลย
นะครับ
อันนี้ของโฟกเหรอ
ครับผม
ชื่อเพจมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
BKT Green Finance ครับผมที่ปรึกษาการเงินสีเขียว
ตรงความคาดหวังและอาจจะมีเกินในบางเรื่องด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน้องๆรุ่นนี้ครับคือเขาสามารถดูแลตัวเองได้ เราให้โจทย์ไปปุ๊บโจทย์ในเรื่องของการทำให้ ผู้ประกอบการเข้าใจว่า Green Finance คืออะไร โดยส่วนใหญ่ที่เราใช้ปัจจุบันนี้คือเราใช้เป็นออนไลน์คอนเทนต์นะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเริ่มฝึก present ซึ่งสิ่งที่เกินความคาดหวังก็คือว่าน้องๆสามารถที่จะ present ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็รับโจทย์ไปทำต่อ แล้วก็น้องๆสามารถที่จะใช้ AI เนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้ในเรื่องของงานที่ปรึกษา เพราะว่างานที่ปรึกษาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีด้าน AI ก็มาช่วยทำงานให้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับผลงานของน้องๆเนี่ยก็อยู่ในเพจ BKT Green Finance นะครับโครงการของ NIA ที่เป็นฝึกงานแบบ Innovator Journey เนี่ยแตกต่างกว่าโครงการอื่น ตรงที่ว่าโครงการอื่นเนี่ยเขาจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรง แล้วก็แต่ละมหาลัยอาจจะยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับอาจจะไม่ได้มีปูพื้นฐานเรื่องของการเรียนรู้เนื้อหาเบื้องต้นมาก่อน แต่โครงการนี้มีการปูพื้นฐาน เช่น เรื่องของ business เรื่องของ innovation ต่างๆนะครับรวมถึง business model canvas อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่น้องๆได้ปูพื้นฐานมาก่อน พอเรารู้ว่าน้องๆเรียนอะไรมาปุ๊บเนี่ยพอองค์กรมาต่อยอดเนี่ยคือผมแค่หยิบที่ NIA สอนน้องๆมา แล้วก็มาคุยกับน้องๆ แล้วก็มาต่อยอดร่วมกันเลย กลายเป็นโปรเจกต์ที่ทดลองแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ผมชอบแนวคิดของพี่ทรงครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ได้คุยกับพี่แกตลอดก็เลยรู้สึกว่า แนวความคิดนี้ถ้าสมมุติผมมีกิจการในอนาคต ผมสามารถนำไปปรับใช้ได้แน่นอน
ในส่วนของผมจะเป็นเรื่องของขอพูดเรื่องแบบบรรยากาศแล้วกันครับผมรู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมากเลยครับแล้วก็พี่เองก็พี่ๆเลี้ยงแบบนี้ครับผมก็แบบมีความเป็นกันเองสูงมากครับ
ในส่วนของปาล์มนะครับปาล์มคิดว่าสิ่งที่ปาล์มได้รับจากการฝึกงานครั้งนี้นะครับคือการ ได้พัฒนาตัวเองกับบุคคลที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาครับอย่างพี่ๆครับเวลาที่เราแบบว่าว่างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการฝึกสอนงานเราเพิ่ม ซึ่งทำให้เราได้พัฒนาในจุดที่เราแบบว่าก็ยังไม่รู้ในเรื่องนี้ด้วยครับเป็นความรู้ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาจากการทำงาน
สำหรับใครนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นผู้บริหารในบริษัทนะครับเห็นแล้วไหมครับว่าทางบริษัทบนกองเงินกองทองเนี่ยก็มีการรับนักศึกษาฝึกงานจากโครงการ Innovator Journey มานะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับถ้าเราเป็นองค์กรที่ใช่และฝึกองค์กรของเราเนี่ยเตรียมพร้อมรับกับคนใหม่ๆเสมอนะครับองค์กรของเราเนี่ยจะเป็นองค์กรที่สดนะครับตื่นเต้นเร้าใจกับคนรุ่นใหม่ซึ่งผู้ประกอบการยุคนี้โดยเฉพาะอย่างพวกเราเป็น SME นะครับหรือว่าเป็นบริษัทเนี่ยเราต้องการสิ่งใหม่ๆที่จะขับเคลื่อนองค์กรเสมอนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าเกิดปีหน้า NIA เปิดนะครับก็สมัครมาเข้าร่วมเป็นบริษัทที่รับนักศึกษาฝึกงานจากโครงการ Innovator Journey แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อย่ากลัวที่จะก้าวจาก comfort zone หรือว่า safe zone ตัวเองนะครับ อยากลงมือทำอะไรใหม่ก็เริ่มได้เลยโดยการที่ติดต่อ NIA แล้วก็ดูโครงการว่ามีบริษัทไหนบ้างแค่นั้นครับ
ถ้าน้องๆคนไหนครับ จบมาแล้วอยากมีชีวิตบนความมั่งคั่งอย่าลืมนะครับสมัครฝึกงานกับบริษัทบนกองเงินกองทองจำกัดในโครงการ Innovator Journey ครับ